ถึงหนูไหม
พ่อก็ตอบ ธรรมดาธรรมดาเรื่อยๆ พ่อก็รักแบบธรรมดาธรรมดา
ลูกสาวจ้าคุณพ่อ
นั่งเลยลูก นั่งเลยนั่งตามสบายเลยลูก
หมาเขาเรียกไปทางโน้นแล้ว
นั่งเลยลูกนั่งเลย นั่งแล้วคุยกับพ่อเลยลูก
ตามสบายลูก
คุยกับพ่อเลย
จ้ะ จะจำได้ไงก็ไม่เคยเห็นตั้ง30 ปีกว่า30 ปีกว่า
ไม่ถึง20
20ไง แล้วตอนนี้ ห่างกันมาตั้งแต่เองเพิ่งเคยได้2 ขวบ 3 ขวบ
อ้าว ก็หนูก็ยังไปหาที่ทำงาน
ตอนนี้ผมไม่ได้ทำงานมันพูดหลายปี จำไม่ได้แล้ว30 ปี ตั้งแต่อายุ40ตอนนี้มันปั๊มเข้าไปอะไร60 กว่า
68แล้ว คิดถึงหนูไหม
พ่อก็ตอบ ธรรมดาธรรมดาเรื่อยๆ <laughs> ความเคยชินของคนอยู่ไม่สุข แต่ขับรถไม่เคยอยู่บ้านหรอก
ตาสิทธิ์ขี้เมาแม่บอกให้มาถามหาตาสิทธิ์ขี้เมา
ไป เลิกทำมาเลย20 ปีวันก็กว่าครับ
คิดไหมว่าหนูจะตามหาเนี่ย
ไม่ได้คิดก็เฉยๆ ทำไงได้ ก็พ่อก็ตอบแบบนี้แหละก็พ่อก็เฉยๆ
ตอบให้ลูกสาวชื่นใจไม่ได้หรอ คนเขาตั้งใจมาหาเฉยเฉยได้ยังไงล่ะ
พ่อก็รักแบบธรรมดาธรรมดา ทำไง
รู้สึกไงตอนนี้รู้สึกไง เห็นลูกสาว
ก็รู้สึกเฉยๆ อ้าวก็ ลุงก็ไปแบบเรื่อยๆ ไปกันเรื่อยๆไม่เมื่อยพอใจแล้ว
จ้ะ จ้ะ โอเคไหม โอเคนะ โอเคครับ
เห็นว่าก็ดีใจไหมครับเดี๋ยวเขาจะอุตส่าห์มาแต่พอมันจะไป
ก็พูดออกมาสิพ่อ
ไม่มีเครื่องจักรที่จะไป ใจไหมครับเดี๋ยวเขาจะอุตส่าห์มาแต่พอมันจะไป
ก็พูดออกมาสิพ่อ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า